สอนวาดช็อกโกแคทจากซานริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวก่อนค่ะ วาดรูปวงกลมนะคะ กึ่งกึ่งวงรีแบบนี้ จากนั้นวาดดวงตาสองวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกตาเป็นวงกลมเช่นกันค่ะ จากนั้นก็จมูก ไม่ต้องวาดปากนะคะ จากนั้นวาดหูค่ะ ทั้งสองข้าง จากนั้นเติมหนวดนะคะ ข้างละ2เส้นค่ะ ขอปรับเส้นหน้านิดนึงนะคะ เส้นหัว เพราะว่ามันป้านเกินไปค่ะ จากนั้นก็ปลอกคอค่ะ แล้วก็วาดแขนและลำตัว เติมขายาวลงมาแบบนี้ค่ะ ขอลบเส้นร่างตรงหัวออกนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องงงเนาะ เดี๋ยววาดเส้นนี้เข้ามาใหม่นะคะ โอเค เราปรับแต่งเส้นได้เลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดเส้นเนาะ ก็เติมหนวดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรืออะไรที่เรามีในบ้านค่ะ ที่สามารถตัดเส้นได้นะคะ โอเค ก็ไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับประวัติของเจ้าช็อกโกแคทนะคะ คือทางซานริโอเนี่ยเขาทำออกมาให้เป็นคู่เหมือนของ Hello Kitty นะคะ ที่มีสีตรงกันข้ามเลย ก็คือจะเป็นสีดำแต่ก็มีตาและมีจมูกไม่มีปากเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาวาดกันนะลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเก็บรายละเอียดงานทั้งหมดนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากใช้เป็นสีใช้ได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้หมึกแล้วไม่ถนัด แต่ว่าถ้าใครชอบใช้ปากกาเมจิกเนี่ยก็เอามาลงสีมาถมดำกับครูพี่เพื่อนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าช็อกโกแคทของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ